พอไปแบบนี้พอไป
อืม
เขาบอกจาง
อืม
กินกำลังฮ้อน
ก๋วยเตี๋ยวฝรั่งครับวันนี้
เรียกว่าอย่ามันลืม
อันนี้กับฝรั่งด้วยกันครับ แต่ว่ากินบ่ได้ตัวนี้
ฝรั่งโคก
<laughs>
นี่หลักนะ
กะสรุปว่ารับนะครับ น้ำเสียงสุดยอดครับน้ำเสียงสุดยอดนะครับ
ผู้ไหนเอา ผู้ไหน ผู้อิง
งามมากครับพี่น้องงามมากครับ เอ้ย น้องแดนเซอร์ ก็คุยกับแม่สุภาพด้วยนะครับ สุภาพก็ให้ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็อวยพรนะครับ นี่ขนาดแบบบ่ได้แต่งหน้าจัดเลยครับ แต่งหน้าแบบแดนเซอร์นี่แบบแบบ หมอลำแบบนี้อย่างนี้คือสิแบบ สวยเลิศเลย
ไป
นะครับ
เอา
เอาเลยแม่
แต่ว่าแม่อุ้งอิงอีก
พ่อแม่แม่แม่แก่อุ้งอิง
คือว่าไหน
หูอัง โอ้พี่น้องเขามาหลายคุณนะมาทางพี่น้องเจ้าสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดพ่อ
สุวรรณภูมิมันจะไหน สวยไม่ดี
ขณะนี้ก็เวลาสี่ทุ่ม
คือเอาอะไรเสียงของเรา
พวกคนนี้ฟังไปได้ฟังไปได้คนนี้เพื่อน
<laughs> แม่สุภาพบอกว่าให้หัดลำเพลินนะครับ หัดลำเพลินเพราะว่าน้องบอกว่าน้องเกินแบบว่าอันนี้ยังบ่ทันแข็งปานใดนะครับ แต่ว่าเสียงเสียงเสียงดีครับ นางสวยเสียงดีนะครับ หุ่นดี องค์ประกอบทุกอย่างได้หมดเลยครับ
ไลฟ์สดไล่สดว่าคือว่ามันว่าพัดผ่าน
เป็นดาราได้เลยครับพี่น้อง สวย
เนี่ย แม่เก็บบัตรอยู่ ก็ถึงนึกอยู่ดีเนาะ
เอาว่าว่ามันน่าเก็บบัตรสิ
เอา
พวกเอ่อเป็น
มันเป็นทำบุญเลยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระคู่เพิ่นเนี่ยถ้าพี่น้องเฮ็ดบุญ
ลำลำเป็นกลอนอิหยังจั่งซี้น้องน้องยังบ่ ยังบ่ทันรู้เรื่องนะครับ
เฮ็ดบุญเห็นบ่นั่น
บุญหยัง
พวกอะไรหอยอยู่ก็
บุญหยังเอา
ก็สิได้อยู่แต่ว่าบ่ทันแข็งจั่งซี้นะครับ
แล่นออกพักก่อนเลย
งานวันเกิด
งาน
เออ วันเกี่ยว
แต่ว่าหอจะเร็วจังสี่เนาะ
แชร์ความสดใสนะ
ผัวข่อยยังกระท้องจะเล่าหลาย
จะว่าไผพี่จัง เอาบ่
เอาอย่างมาให้กันบัดนี้
บอกแล้วเนี่ยสเตียหลายน้ำกระท่อม
เขาบอกกินแล้วกินน้ำกระท่อมกิน
โอ้ยหยังหอมตัว
เอาแม่นี่ดีที่ไอ
ไปตรงสวรรค์แล้วก็ใจโอ้ลูกศิษย์หาสูงคนนึงก็คือดาราเนี่ยล่ะ
ผู้ใดล่ะ
เอก
ครับ
งามเนาะแม่เนาะ งามแรงเนาะแม่เนาะ
ตาดีกว่านั้นสิ
หลายนั่งเป่าไหมเดี๋ยวนี้
บอกแล้วแค่เอง
น่ารัก
โอ้ย ออนซอนอีหลีจั่งวะ
ไม่เป็นสิ่งหอดไฟเท่านั้น
ขอบคุณครับ
บ้าที่มันเป็นผู้เด้
โอ้ยอะไรแต่คนเลย
เอาหลายตัวพี่น้องว่า
พอเขาหลับเขานอนที่หนาวสนามพระกันเรียนมาหยัง
มาเบิ่งหมอลำ
พี่น้องเจ้าเอ้ยมาดี
แอน
ท่านจังหวัดร้อยเอ็ด
จ้า
ล่ำควรเกียรติที่ร้อยเอ็ดสารคามศรีสะเกษ
แอน
จักสิหายยังไม่เห็นให้เบิ่ง
แล้วสสรุปแล้วบอสโจว่าว่ายังไงนะ
โอ้ได้มาพวกมาไล่
ถามซื้อแล้วเราตัวไหน
พ่อโจ รับไว้แล้วค่ะสามคน
เจ้าชื่อว่าอย่างละเสด็จพี่
แต่ว่าพ่อโจบอกว่าจะโทรหาอีกรอบนึง
ซื้อสอง
อ๋อ แต่ว่ารับไว้แล้วใช่ไหม โอ้ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจค่ะ น้องลีน่า
น้องลีน่านะครับ
โจ
<laughs>
คืออะไรคือนึงแม่เขาอยู่นอกทางเขา
มีแต่ มีแต่คนซื้อสองพยางค์มาเลยในวง
ไอ้โจสิ
โจ
เอาแม่นี่ดีนะ
โจจะมาที่นี่
โจอะไร
โจที่ที่
โอ้เนี่ย
ตอนออกตอนออกที่ตั้งนั่นนั่นนั่นไปบอกเด้อ
เนี่ย
อยากมาผสมไฟไล่คือเป็นไฟแน่ที่หอม
ไปแล้ว
ไปเด้อจากก่อนแล้วลูก
ไปแล้ว
นี่ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่เดี๋ยวไปเบิ่งทางคุณแม่นะครับ อันนี้ อันนี้คุณแม่ร้องน้องลีน่าเป็นบ่ครับโอ้สัมผัสเลยนะครับ ผม
สัมผัสลูกสัมผัส
เป็นเป็นไงครับแม่ดีใจป่ะครับ ลูกสาว ผ่านแล้ว
ดีใจแหละเนาะดีใจค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ดีใจค่ะ
ก็ดีใจไม่ต่างกันนะ
เออ เอาอันนี้
แม่
อันนี้ก็สิมีพี่สาว
พี่สาวน้องโซเฟียค่ะสาวนู่นนี่แหละแม่เอาเอาหางมันเขาเด้อเอาจังสีเด้อนับแล้วก็จะเอาใส่
นี่ เออพี่สาวน้องโซเฟีย แต่ว่าน้องโซเฟียต้องโตกว่านี้ก่อนถึงจะสวยเท่าพี่
เย้ จะให้หนูงามแน่
<laughs>
อย่าอย่าบูลลี่น้อง ให้แม่นั่งก่อนก็ได้เด้อค่ะเก้าอี้ก็มีนั่งเลยแม่
ไม่โซเฟียก็น่ารักไปอีกแบบ อันนี้ก็คุณแม่ก็โอ้โหดีใจแห้งว่าลูกสาว
อีนะอีอี
ลูกสาวผ่านการออดิชั่นเรียบร้อยนะครับ
แม่พวงสี่สิบห้า
นะครับ
โอ้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ดิ
นี่เอา
เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ดิเฮ้ย
บัว
แบนนะ เอาสิ มาแม่
เนี่ย
แบนนะเปิดแบนเลยนะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าไอ้เต้าอ้วน
นะครับ
พี่ฟุกมาหาฟุกเหรอ แล้วพี่ฟุก
แม่นแล้ว
แล้วพี่ฟุกจะเดินจากฟุกไปไหน
เออ
พี่จะ
กับ
พี่พี่ว่าพี่ว่าจะมาหาฟุกพี่ฟุกว่าจะมาหาฟุกแล้วก็พี่ฟุกก็จะไปหาอยู่เต็นท์ฟุกจะไปด้วยไหมกับกับพี่ฟุกไหม
โอ้ยอะไรหรอ ฟุกสายฟุกใช่ไหม
ฟุกก็จะอยู่นี่พี่ฟุกก็เดินไปคนเดียวเดี๋ยว
พี่ฟุกตอนแรกตอนแรกฉันนึกว่า พี่ฟุกตอนแรกหนูนึกว่าพี่ไม่ได้ใส่กางเกงนะนึกว่าพี่ใส่สิ้น
เฮ้ย มันเก่งแล้วเนาะ
ใหญ่มาก
นี่
โอ้ ตัวมันใหญ่อะ
เออ อันนี้คือว่าไล่สดมื้อนี้ก็ยังเห็น
ขอบคุณ
ไล่ซุมื้อซุเว้น
ขอบคุณมาลัย
เอ้ย เหรอ
เออ
ขอบคุณมาลัยล่วงหน้าจากพี่ฟุกด้วยนะคะ
ยัง
โอ้ยแล้วโลดต้องถามว่าอ้ายมีเงินซื้อกินบ่
มีโพดภาษาจีนปานนี้
ไม่วันนี้เหนื่อยก็เลยไม่อันนั้น
บ่มี
นั่งรถเหนื่อย เหนื่อยนั่งรถพรุ่งนี้น่าจะถ่าย
มื้อ
พรุ่งนี้น่าจะไลฟ์สด
บ่
แบนแบน
ทำไม
เออดูสิไปนะ
ไม่ก็ขอ
ถามซื่อ
ขอหน่อยดอกไม้เอฟสิบดอก
สิบ